Stealth ครับพี่ 1.9 Z Stealth เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นตัว Z Prestige นะครับ ตัวรถได้สีดำ ตัวรถได้สีดำนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ดูดิ Z Prestige Stealth มีกล้องมองหลังมีทุกอย่างครบถ้วนนะครับ คันนี้เดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ใครหาอยู่นะคันนี้นะครับผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2019 ได้ Stealth นะ ได้ตัวหน้าหล่อแบบนี้เลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้เอา Isuzu Dmax 1.9 Stealth นะครับ คันนี้ก็กลับมาจากอูสีเนาะ ก็ไปเก็บ งานสีมาบ้างนิดหน่อยนะครับ รถมันเป็นรอยขนแมวเนาะ ก็ไปเก็บพวกตัวกระจังกับ ด้านข้างตรงนี้มานิดนึงนะครับและคันนี้คือ Isuzu Dmax 1.9 Z Stealth นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,900 ปี 19 ราคาเสนอขาย 499,000 บาทนะครับ 499 เท่านั้นนะ รถเลขไมล์อยู่ 150,000รถเลขไมล์อยู่ 150,000นะครับ Stealth คันนี้ได้สีดำนะ หล่อมากเลยนะ ใครที่ต้องการตัวรถแบบเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับ Stealth คันนี้ตอบโจทย์ Stealth คันนี้ตอบโจทย์ นะครับ เป็น 4 ประตู Highlander ตัวสูงนะครับ เครื่องยนต์ 1,900นะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็สวยด้วยนะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับ คันนี้คือข้อดีนะครับ คือสีครับ ได้สีแล้วก็รถได้ปีแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์ไม่เยอะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วย นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับสองฝั่ง ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนเนาะ พร้อม daytime running light แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็น signature ของ Stealth เลยนะครับ เราต้องบอกว่าหน้ารุ่นนี้หล่อ หน้ารุ่นนี้หล่อ มันจะมีคิ้วด้านบนนะ แล้วก็จะมีชุดกันชนสเกิร์ตเนี่ยด้านล่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ Stealth ก็ดูดี นะครับ คันนี้ก็มี daytime มีไฟตัดหมอก มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถได้สีดำนะ รถเป็นปี 2019 สวยๆ เลย ล้อแม็กก็จะเป็น two-tone นะปัดหน้าเงานะ กับสีดำตัดกันนะครับ นะ ตัวรถเนี่ยเงาแวบเลยนะครับ รถรอคิวปรับสภาพอยู่นะครับ รถเพิ่งแบบ ไปเก็บงานสีมานิดหน่อยนะครับ บางจุดนะครับ แต่สีอะบางๆอยู่แล้ว นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบนี้ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Dunlop ปี 2023 นะครับ มันเป็น Highlander นะครับ มันจะมีบันไดด้านข้างเป็นตัวสูงนะครับ จริงๆ พวกนี้detail ต่างๆ พวกนี้แทบ จะไม่ต้องพูดอะไรเนาะ หลายท่านรู้ดีอยู่แล้วว่า Stealth นะครับ ก็คือ Isuzu ที่เป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ แต่คันนี้คือเป็นตัวท็อปของ 1.9 Stealth เนี่ยจะมี 1.9 และ 3.0 นะครับ คันนี้คือ 1.9 นะครับ โลโก้ Highlander ด้านข้างอยู่ครบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ กุญแจเป็น Smart Keyless คันนี้ติดฟิล์มเบอร์ 80 มาแล้วนะ มืดตื้อเลย มืดตื้อเลย นะครับ ใครต้องการตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ยังอยู่ 499,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเป็น 9,000 กว่าบาท ประวัติเครดิตดีนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ 1 ชั่วโมงสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะพี่นะ นะครับ ดูเป็นไงเงาแวบนะไฟท้ายดวงบนเป็น LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยเป็นหลอดไส้ นะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Isuzu D-Max นะครับ รวมถึงโลโก้ตัว Z Prestige นะครับตัว Z Prestige คืออะไรตัว Z Prestige คือรุ่นที่เป็น ตัวท็อปที่เป็นแบบเบาะไฟฟ้า Air Auto อะไรอย่างนี้ Stealth เนี่ยจะมี 1.9Z ธรรมดา แล้วก็ 1.9Z Prestige นะครับ แต่ถ้าเป็น 3.0 เนี่ยจะเป็น Z Prestige เลย นะครับ Stealth จะมีแค่ขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Isuzu เนี่ยตัวขับ 4 จะเป็น V-Cross นะครับ นะตัวรถเนี่ยสีดำเงาฉ่ำเลยนะพี่นะคุ้มๆ นะเดี๋ยวตัวป้ายทะเบียนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวรถได้สีดำติดฟิล์มมาสวยงามนะครับ5 5 แสน499,000 บาท ผมมองว่าประหยัดมากนะ Stealth นะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วคันนี้ภายในสวย นะครับ นะให้ดูเงาแสงตัวรถนะครับฉ่ำมากนะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่เราดูแลให้หมดนะของลงของเหลวอะไรต่างๆนะกันชนก็จะเป็นสีพิเศษจากปกติตัวธรรมดาจะเป็นโครเมียม นะตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษ นะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียม นะครับ นะเม็ดองเม็ดอาร์โครงสร้างเดิมครบหมด เม็ดองเม็ดอาร์โครงสร้างเดิมครบหมด นะครับ 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับ ตัว Z Stealth กระบงกระบะเดิมนะครับ ไม่มีเจาะนะ มาพร้อมระบบนะ ESC แล้วไฟเบรกดวงที่ 3 รวมถึงเสาวิทยุแบบครีบฉลามด้านบน นะครับ นี่สองฝั่งนะท้ายเดิมๆ เนียนๆ ใครหาอยู่นะคุ้มๆเลยพี่คันนี้ 1.9 Z Stealth ครับพี่นะเดี๋ยวผมพาดูภายในนิดนึงนะครับ คือสีฉ่ำมากนะมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะโทรได้เลยนะครับ 096 535 5153 นะครับ 096 535 5153 นะครับ พี่ดูข้างใน เป็นสีดำ พรมหลังคานะครับ ม่านเมื่อนยังไม่แกะพลาสติกเลย นะ เดี๋ยวคราบยันตัวนี้เราฟอกให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว X อะไรเนี่ยเขียนว่า X อะไรสักอย่าง นะ X X ซาคูนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดครับพี่เป็นสีดำเนียนๆเลย เป็นสีดำเนียนๆแล้วแผงประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีดำก้อนไฮแบ็กแล้วก็เป็น สีเบจ นะดูตัวเบาะ สวยกริบ นะครับ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงพี่ เนียนเดิมนะโอ้โหแน่นมาก นะเนี่ย ดูได้เลยครับ ไม่เคยชนแปะ ไม่เคยมีกระทบจากด้านข้างแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมครบ เม็ดอาร์คเดิมครบนี่ดึงให้ดูได้เลยทั้งหมด นะครับใครหาอยู่นะครับกับ Isuzu D-Max นะครับนี่ 1.9 นะครับ DDI Blue Power พี่ตัวพิเศษนะครับ ตัว Stealth นะครับสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง นะครับคันนี้นะกิ๊บกิ๊บเลย กิ๊บกิ๊บเลย Stealth แท้ๆสวยๆ นะครับเนี่ยแผงประตูอย่างเนียนนะ เนียนหมดนะครับซีลเซิร์นทุกอย่างอยู่ครบ นะครับซีลเซินทุกอย่างอยู่ครบ นะครับ สวยกริบ นะพี่ท่านใดสนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ 096 535 5153 นะครับ 096 535 5153 นะครับ คันนี้นะ รอพี่อยู่เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ตัว Z Package ที่ผมบอกจะได้เบาะไฟฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมเพิ่มเติมมา ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟสูงต่ำไฟหน้ารวมถึง auto start stop แล้วก็มีล็อกความเร็ว cruise control นะครับ แผงประตูนะครับ จะมีโลโก้คำว่า Stealth อยู่ อันนี้จะมีเฉพาะตัว Z Prestige เท่านั้นนะ ถ้าเป็นตัว Z ธรรมดาจะไม่มี นะครับ จะเป็นตัว Z ธรรมดาจะไม่มีนะครับ เห็นได้เลยว่าไม่มีแบบริ้วรอยแมวขีดข่วนเลยนะ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ออโต้บานคนขับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็ auto start stop นะครับ รวมถึง traction control นะครับ ไฟหน้า manual นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน manual นะครับ เดี๋ยวลองกด สวิตช์ให้ดู นี่ นะครับ นี่คือหน้าปัดเรือนไมล์เขานะ ปิ๊งปิ๊งเลยพี่ ดูดิ ปึ๊บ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  นะครับ 158487 นะ ไมล์ 158487 พี่ 1.9 TDI ตัว Z Stealth หน้าจอเป็น Navigator นะครับ ตัวนี้มีระบบนำทางให้ แล้วก็ตัวระบบแอร์เนี่ย เป็นออโต้ นะครับ แอร์จะเป็นออโต้แบบนี้นะครับ เวลากดใช้มันก็จะกดปุ๊บแล้วมันจะขึ้นตัวเลขนะครับ รวมถึงด้านล่างก็จะมี power outlet รวมถึง USB ให้นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะเป็นเกียร์อัตโนมัติก็ปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ ก็คือตรงนี้ ปกติเกียร์ D อยู่นี่นะครับ เราเลื่อนคันเกียร์มาตรงนี้ นะครับเราก็สามารถ change เกียร์เป็นบวกเป็นลบได้นะครับ เนาะสำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ คันนี้เนียนมาก คันนี้เนียนมากนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลยนะพี่ 096 535 5153 096 535 5153 D-Max เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ คือยอมรับเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเลย ประหยัดมาก ประหยัดมาก นะครับ ดูหัวน็อตนะ ไม่มีขยับ นะครับ แกมเกิมเดิมครบหมด นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS เดิมหมด นะครับ นี่ดูนะ แขนซ้ายแขนขวาเดิมครบพี่นะเนียนๆดูคานหน้าดิ นะครับน็อตไม่มีขันเลยนะครับ ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถเนี่ยมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะพี่นะ 1 ปีนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีก 1 ปี นะครับ โครงสร้างสวยมาก โครงสร้างสวยมากนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะพี่นะ 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับ กับ Stealth 1.9 Z Prestige ครับ